สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ เกิดเรื่องงามยามดีมาถ่ายรถป๋าเหลาแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ป๋าเหลาวางเครื่องนะคะ วางปั๊มค่ะ เช็ครถแล้ว ข้าวออกรวงแล้ว ปีนี้เนาะๆ เลยป๋าเหลาสี่คัน จะวางเครื่องแล้วนะคะนี่ ยกเครื่องขึ้นแล้ว 2023 2024 เป็นของป๋าเหลานะ คันนี้ ใหม่ๆ เลย คันนี้ตำนานเยอะ วันนี้ซ่อมคูโบต้าอยู่ค่ะ
ถูดอก ถู ถูรถ รถเอาตัว เออ
เอาดีๆ เด้อ มันสิสู้น้องสู้นุ่งบ่ได้เด้นี่
บ่ดีนี่ แม่งป้องเนี่ยนี่ รถมึงได้ใช้บ่ เออ
เอาดีๆ เด้อ ป๋าเด้อ
ครับ คูโบต้าเสื่อมครับ
เออ
แม่นถึงนู่น
ใหม่เบิด
ซื้อมาใหม่นั่น
ห่วย
หนวดใหม่ตัวนั้น
คนนี้กำลัง
แม่หมวดไรน้ำบูดบีดมึงกูเปลี่ยนใหม่เบิดตัวนี้
ได้ เออ
เบิดชุด ใบมีดเบิดชุด
บูทเบิดนี่นะ เออ บูทใหม่ อันหนวดจักบาทนี่
ของเก่าใส่บ่ได้ เออ หนวดนี่อันละ เขาเอฟซีให้มาอันละ 12 บาท
เอฟซี เอฟซีทีม
เอฟซีทีม
<laughs> ใหม่เบิดเลยตัวนี้ สเตอร์ ล้อนำ คูโบต้ามีอะไรขายสำเร็จเนาะ
รับกันไหมเอาอะไรล่ะ
เจอกันสิ้นเดือน
ของใครพ่อปื้ดบ่
ของเฮียปื๊ด
ปื้ดใจของใหม่หรือว่าของเก่าไปเลย
ไปเบิ่งของเก่าแล้วเขามาขาย <laughs> ก็ไปเบิ่งซักพัฒนานี่เขาขายล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งก็เอาไว้ให้นกขี่ใส่นี่ก็แล้ว <laughs> จัก 70 80 พอไข่นะเว้ย ขายล้านหนึ่งว่าซั่นนะ
ทำไมจังหวะ 2 ล้าน 5
2 ล้าน 4 2 ล้าน 5 นั่นแหละปู มาสั่งปั๊มแฝด
ฮะ
สั่งปั๊มแฝดนั่นเด้ โบคู่
คุณนะ
ปั๊มไดกิน
เลยหาเกี่ยวของงาม หาเกี่ยวของงามไม่โดนไหมอ่ะ
นี่เขาจะเกี่ยวเขาเลาะโคกเขาลุยๆ นี่ นี่
ออกรถใหม่ๆมาหาเกี่ยวก่อนนู่น
อืม
ผสมศักดิ์ศรีเบิก
ไผสิอ่านกินคือป๋าเหลาดอกเพิ่นเห็นข้าวขี้ร้ายเพิ่นไปซื้อข้าวซื้อคูโบต้ามา <laughs> เพิ่นสิให้ลูกสาวเพิ่นไปเกี่ยวข้าวโนนๆ
เนี่ย ไปตามสภาพเนาะ
<laughs>
เขากีฬาที่เอารถ ดีๆไปเกี่ยวจะได้ มันก็ต้อง
นี่
ตามไปตาม
เอาคันนี้ไปเกี่ยวหน้าเบามากนี่ หน้าซี่หน้าลุมนี่
เดี๋ยวมึงเจอ
<laughs> ผู้ใดสิได้ขับคันนี้เอานี่ มาลุ้นกัน
ขับเองนี่แหละ
พี่น้องเบิ่งป๋าเหลาเด้อปากดีครับเองเบิ่งแต่นี่จ้อยลงซื่อมือ บ่สำบายบ่สำบายหลาย
จอยอย่างมันจอยย้อนเงินมันเบิดตัว
<laughs>
มึงไปบอกกันนั่นไป
คุ้มหลายเด้อเจ้าพักผ่อนแหน่ คุ้มได้นำเงินหลาย
มึงบ่ มึงไปบอกกันนั่นไหม
บอกไผ
อันงบยังก็งบโรงเรียนไหม
อืม
อันที่พาเด็กน้อยไปตายนั่น
อืม
บอกว่าบ่ต้องจ่ายเฮ็ดไปดอกเอาเงินมากูเฮ็ดรถเกี่ยวซะดีกว่า
อืม
เอาไปเด็กน้อยตายยาก เอาไม่กูเฮ็ดรถเกี่ยวนี่
อืม
จึงสิแม่น
ช่วยกันบริหารเนาะ
เอาเงินไปอันยังก่อนอันพัฒนา
<laughs>
อีหยังนั่นเล็กน้อยตายจึงซื้อลูกหลานต้องตายโมท่านได้พ่อลูกพ่อเงาอีหยังอยู่
อืม เป็นไรต้นศาสตร์ เครื่องตัวมันซื้อมามันสิใส่บ่นี่เครื่องตัวนี้แหมเครื่องไผนี่
เป็นนี่แล้วนี่ ก็มาเบิดเลย
อ๋อแต่มันซื้อมามันทันได้ใส่แม่นบ่
บ่ มันจะมีประโยชน์แม่มันอย่างมันซื้อมามันบ่ใจมันขายกูมาประกอบเอานี่
<laughs>
มันบ่ธรรมดาดิเลย
อ้าวมันรื้อออกมันก็ขี้คร้านเฮ็ดตั่วบัดนี้มันก็ขายนั่นตั่ว มีเวลาเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดที่เราเงินเสียมึงอยากปิว
แสนสิอยู่บ่เป็นหยัง เขาอิ่มแล้วเขาเอาแต่เงินขายปุ๋ยก็
แม่น
พอแล้ว
เราลำบากเขาโยนไม่เฮาดอก
<laughs>
เอาบ่ทันออกตัว
เขาอันนั้น เขาถอกแล้วเดะ
โอ้ย รถนี่นะ
อืม
ถ้าไม่เห็นเขาเลี้ยงเมื่อใดนี่มันแล่นรถ แต่เขาบ่เลี้ยงบ่มีได้แล่น
เฮ็ดจนมื้อเกี่ยวแหละเอ้า ผู้ใดคือกันแหละ แม่นบ่ดิว คูโบต้านี่เฮ็ดจนมื้อเกี่ยวบ่นี่
แต่ว่าก็โอ้ยเจ้าเดี๋ยวเอาดูแล
แล้วมื้อเกี่ยวสิเฮ็ดอีกบ่ <laughs>
เดี๋ยวเอาดูแลเจ้าเอ้ยพวกมีรถใหม่ก็ได้
เอาให้มันจวดเด้อเจ้าแพ้ข้อยเด้อ
โอ้ย กูใหญ่เพชรเจริญมาตั้งสี่พุ่น
<laughs> FC เบิ่งเด้อป๋าเหลาขิงแล้ว
มาเลยมาเลย
ป๋าเหลาขิงรถใหม่แล้วนะนี่นะ
กูกล้าท้าเลยไอ้เพชรนี่
ไอ้เพชร <laughs> ไอ้เพชรมันจะสู้อะไรนี่อะไรนี่
แล้วไอ้เพชรเอามาจะแต่งปากไหม
โอ้ไม่แต่งคณะไม่แต่ง
เมียนบ่
ตรวจแล้ว
ปากที่ดังโค้งข้างโค้งข้างอยู่ว่ามันอย่างรู้ที่หลายคน
<laughs>
ปากรถไม่ มึงไปจับมึงปากกูตากูพ่อเงียบปิด
ขิงแล้วหนึ่งนะนี่นะไปดู ก็เบิ่งแต่หัวจรวดแน่ก็ยังใส่ของแพงเนาะ
น้อยไปใส่ของผิด
ธรรมดาที่ไหนนี่เนาะ
น้ำเขาน้ำกายไปเขาจะว่าของตาเราบ่ดี
<laughs> เดี๋ยวสมมติมีคน อันนั้นบ่อยากซื้ออีกว่าติ อุ่มนี่มันได้จักวะเนาะ อุ่มนี่นะ
ตันนึง
เพราะว่าดิวมึงอ่านกินโพดไปเกี่ยวเขาหน้าโคก โอ้
ทันบ่ล่ะบ่เอาอันไม่ตอกน้อยโลดมึงได้
เดี๋ยวมันเปลี่ยนใหม่ก่อน
ได้บ่ ที่นี่ยังมันบ่ได้ตัดเอาตรงนั้นมันตัดอยู่ แต่ว่ามันก็ตัดปากนี่ตัวไหน เอาจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนมันเหลืออยู่นั่น
โรเบียไกลแล้วยัง โรเบียไกลแล้วยัง
ว่าแล้วเขาสุกมันออกมาเลย
โอเค
ว่าจะแต่งปาก
ฝ่าแตงเด้อ
มันแบบ
ฝ่าซอยใส่ปากนำ เปลี่ยนปากข้าวโพดนะ
แม่บ่
ซอยใส่ปากเกี่ยวเขานำ <laughs> เอามีคนซอยเฮ็ดเนาะ
ลูกน้องแตกบึ้มอยู่
<laughs>
ลูกน้องกูละหายมือละคนสองคน
หายาก
นี่ไง
เฮ็ดเองหลายก็เฮ็ดบ่ได้เมื่อย
โอ้ลุงไงจำมากเลย
<laughs> พี่ชายเอ้ย ฟื้นจากเก็บเห็ดแล้วบ่
เอาแต่เอา ถูไปน้ำเลือดก็ได้
ใช่นี่ไปดู ถ้าอย่างนั้นตรงมากัน
<laughs> ปีนี้ข้าวสุกบ่เสมอดอก
ไหน หัวนี่หัดตัวนี้มาตกมาหน่อย เฮ็ดยังเนาะมันกำ คุณมาจนหึ่นเนาะ
ปีนี้ข้าวสุกไม่พร้อมนะ อันออกรวงก็ออกแล้ว อันที่ยังเป็นต้นกล้าก็ยังเป็นอยู่ แล้วคันนี้อีกนี่ คันนี้ของป๋าเหลา ยาย คันนี้ซ่อมบ่นี่
ฮะ
นี่
คันนี้
เติมน้ำมันเสร็จเกี่ยวเลยบ่
เช็คซีลคุกกับลูกเรือ พอภายในเฮ็ดเบิดแล้ว นี่ไง แต่พี่ใหญ่เฮ็ดหลายตัวเอ้ย
เอา
ว่ารถเก่าก็ได้
ก็สิว่ารถป๋าเหลาเนาะ มันต้องเต็มร้อยแหล้วเนาะ
นี่ก็
ฮะ
เปลี่ยนไปได้นี่ เล่าใบมีดหัวจรวด แมงป่องให้เบิด นี่ก็ได้ถอดเปลี่ยนจุลัง
ถ้าเบิ่งรถคันนี้มันสิจวดบ่ เอา
เออ มันจะ
เปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้ว
ว่ามันจะผิวไหม
เออ ดู จะเป็นที่เจ้าของรถหรือเปล่า หรือเป็นที่รถ
เดี๋ยวไอ้เพชรมันก็รู้ ไอ้เพชร
<laughs>
ไอ้เพชรดม ป้าบอกไอ้เพชรดมนำ ป้าลงมาดวลกัน
อยากมาก็อยากมาเด้นี่ มื้อนั้นก็ปล่อยบ่ได้
มันก็ขี่ไปตื่นก็นั่นแต่ลูกน้อง กูต้องดวลกับเพชรดมนี่นะ บ่มาหากูจักเทื่อ
เขาว่า โอ้ ปีนี้หาคนขับรถเกี่ยวก่อนนะ เขาว่า เขาสิมาซอยป๋าเหลา เขาว่า
มันมาซอยกูนี่เนาะ
ซอยใครเยอะ มันจะมาสี่โบยสี่บายจะเจ้าอยู่นี่เด้ ข้าวปีนี้สุกบ่เสมอกันนำเนาะ
บ่ บ่ คือบ่พร้อมกันดอกล่ะ
สุกเกี่ยวไปเรื่อยๆ
ผู้ม่านก็ม่านเนาะ
หมู่อันกำลังหว่านเป็นกล้าก็ยังเป็นอยู่นี่ นาซีก็ล่มเบิดล่ะ พ่อใหญ่แสน <laughs> เขาบ่ทันได้ออกอยู่ <laughs> ล่มท่าแล้ว
ล่มก็สิย้านว่าเขาบ่จำนั่น
เฮ็ดส่ำนี้พี่น้อง จักหน่อยแดดออกก็ไปนอนละเมื่อย ข้อยมาจอบหลายมื้อแล้วที่ถ่ายป๋าเหลา
บรรยากาศดี
ทำงานหลายพักผ่อนบ่เพียงพอ เฮียปืดเขาสั่งโบคู่คนได้เฮียปืด ก็เลยว่า <laughs> ต้องโบคู่เท่านั้น เฮียปืด ฮะ